สวัสดีครับ ผมแดนนี่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโปรแกรมสวิสเยอรมันฝรั่งเศสนะ ก็คือเราจะบินตรงนะฮะจากกรุงเทพไปที่ซูริกนะครับ ไปถึงที่ซูริกนะครับ หลังจากผ่าน immigration เรียบร้อยนะครับนะเราก็จะเที่ยวกันที่เมืองสไตน์อัมไรน์นะฮะเป็นเมืองเก่าริมแม่น้ำไลน์เลยนะ เป็นพรมแดนระหว่างประเทศเยอรมันและประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตึกทุกตึกบ้านทุกบ้านจะมีการวาดภาพนะครับบริเวณหน้าบันหรือว่าด้านนอกนะของตัวอาคารสวยงามมากๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับนะจากสไตน์อัมไรน์เราวิ่งรถมาประมาณแค่ หนึ่ง ชั่วโมงก็จะถึงที่เมืองลูเซิร์นนะเมืองลูเซิร์นนะครับจะติดกับทะเลสาบที่ใหญ่มากๆ แล้วทะเลสาบเนี่ยนะฮะจะรายล้อมไปด้วยเทือกเขาแอลป์นะครับแล้วก็จะมีสะพานไม้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของลูเซิร์นรวมทั้งตัวเมืองเก่าที่สวยและคลาสสิกมากๆเลยนะครับแล้วก็คืนนี้เราจะไปพักกันที่เมืองอินทราเกนที่เมืองอินทราเกนเนี่ยนะฮะเป็นเมืองที่อยู่รอบด้วยภูเขานะครับมีแม่น้ำไหลผ่านนะฮะแล้วก็อยู่ระหว่างสองทะเลสาบนะฮะก็คือทะเลสาบเบรียนและทะเลสาบทรุนนะฮะในวันรุ่งขึ้นนะครับจากอินทราเกนเราจะไปที่เมืองกินนวาวเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับวิ่งรถไปแค่ประมาณสัก สี่สิบ นาที เราจะไปโดยสารรถไฟนะครับเพื่อจะขึ้นไปเที่ยวข้างบนยอดเขาจุงฟาวนะฮะเป็นยอดเขาที่สวยและสูงที่สุดของสถานีรถไฟในยุโรปนะครับเรานั่งรถไฟขึ้นเนี่ยนะฮะทุกท่านจะเห็นวิวแบบว่าระหว่างทางเนี่ยนะสวยเกินคำบรรยายนะครับขึ้นไปเที่ยวด้านบนมีเวลาอยู่ด้านบนประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆรวมทานข้าวด้วยอะไรด้วยนะครับทานไปด้วยชมวิวแบบพาโนรามานะครับขาลงนะครับเราก็จะนั่งกระเช้าลงมาเปลี่ยนบรรยากาศครับแล้วเราลงมาถึงด้านล่างเนี่ยนะฮะก็มีเวลาทุกท่านนะครับได้ซื้อของในบริเวณเดอะเทอร์มินอลนะฮะซึ่งเป็นสถานีนะครับกระเช้าที่ใหญ่ที่สุดของสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับจากนั้นนะฮะเราก็จะวิ่งรถไปนอนกันที่เขตป่าดำของประเทศเยอรมนีนะฮะวิ่งรถไปแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะฮะก็จะถึงที่เมืองทิติเซ่ของประเทศเยอรมนีนะครับไปพักผ่อนกันที่นั่น ในช่วงเช้านะครับเราถึงจะเที่ยวเมืองทิติเซ่นะฮะเมืองทิติเซ่เนี่ยนะครับเป็นเมืองชายแดนระหว่างประเทศเยอรมันกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับมีทะเลสาบทิติเซ่นะฮะอยู่ในบริเวณตัวเมืองเลยนะครับเมืองทิติเซ่เนี่ยนะเป็นต้นกำเนิดของนาฬิกากุ๊กกูนะบ้านไหนมีนาฬิกากุ๊กกูบ้างฮะที่เวลาถึง หนึ่ง ชั่วโมงมันก็จะมีนกออกมาร้องกุ๊กกูกุ๊กกูนะครับที่นี่แหละครับทุกท่านจะได้ไปดูกรรมวิธีการผลิตนาฬิกากุ๊กกูนะที่สำคัญเราแถมล่องเรือนะชมทะเลสาบทิติเซ่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงด้วยนะครับใบไม้สวยมากๆนะครับแล้วอาคารบ้านเรือนที่เป็นแบบ tradition ของเขาเนี่ยนะไม่เหมือนที่ไหนเลยในยุโรปนะครับนอกเหนือจากนาฬิกากุ๊กกูที่มีชื่อเสียงแล้วนะฮะเค้กที่ชื่อว่า Black Forest ก็เกิดที่เมือง Black Forest นี่เหมือนกันนะครับทุกท่านได้ชมความสวยงามและได้อร่อยด้วยนะครับเพราะเราจะมีเมนูเค้กช็อกโกแลต Black Forest ทุกท่านได้ทานด้วยนะครับเราจะเที่ยวกันที่ Black Forest หรือว่าป่าดำที่ทิติเซ่นะครับล่องเรือนะครับช่วงบ่ายนะฮะเราจะไปเที่ยวกันที่เมืองมรดกโลกอีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองกอมานะครับไปเที่ยวที่เมืองกอมาทุกท่านจะเห็นอะไรครับมีแม่น้ำนะครับไหลผ่านนะครับอาคารที่เป็นแบบ half timber สวยมากๆ เพราะว่าเมืองกอมาเนี่ยได้รับวัฒนธรรมจากฝรั่งเศสผสมกับเยอรมันนะครับเป็นเอกลักษณ์ที่สวยมากที่สุดของประเทศฝรั่งเศสเลยก็คือเมืองกอมานะครับจากนั้นเราจะวิ่งรถไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆไปนอนกันที่เมืองดีจองนะครับนะวันรุ่งขึ้นนะครับเราก็จะเดินทางจากดีจองเข้าไปที่ปารีสนะครับไปถึงปารีสนะฮะเราทานอาหารเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำทุกท่าน city tour นะชมความงามนะฮะของมหานครปารีสนะครับล่องเรือแม่น้ำแซน แล้วเราก็จะพักผ่อนกันที่เมืองปารีสมหานครที่โรแมนติกและสวยที่สุดในยุโรปนะครับ วันรุ่งขึ้นนะครับจากปารีสนะฮะเราจะไปเที่ยวที่มหาวิหารมองแซงมิเชลนะฮะเรียกได้ว่าบ่ายวันนี้นะครับเราจะอยู่เต็มที่เต็มอิ่มกับมองแซงมิเชลแบบไม่กวนทุกท่านเลยนะฮะให้ทุกท่านได้เก็บบรรยากาศความสวยงามของมองแซงมิเชลซึ่งเป็นโบสถ์ที่อยู่กลางเกาะต้องนั่งรถ shuttle bus เข้าไปนะครับเรียกได้ว่าอยู่กันเต็มที่เต็มอิ่มเลยนะครับนะแล้วเราก็จะนอนกันในบริเวณนั้นนะฮะวันรุ่งขึ้นนะครับนะเราก็จะเดินทางเข้าสู่กรุงปารีสนะครับเราจะไปเที่ยวที่พระราชวังแวร์ซายน์เราจะมีไกด์นำพาบรรยายในพระราชวังแวร์ซายน์เพื่อจะเที่ยวชมด้านในความสวยงามอลาอลามอลังการของพระราชวังแวร์ซายน์ว่ามันสวยแค่ไหนนะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะกลับเข้าสู่กรุงปารีสมีเวลาท่านได้ถ่ายภาพบริเวณทรอคาเดโรกับหอไอเฟลอะไรแบบนี้นะครับส่วนวันที่แปดของการเดินทางเนี่ยนะฮะวันนี้จะเป็นเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็คือจะได้ช้อปปิ้งนะครับในห้างลาฟาแยตในดิวตี้ฟรี city tour ท่านไหนอยากจะไปถ่ายรูปกับพีระมิดนะฮะในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ก็สามารถให้ไกด์พาเข้าไปชมได้ไปถ่ายรูปได้แล้วก็จะมีเวลาเรียกได้ว่าช้อปปิ้งกันแบบเต็มๆเลยในวันนี้แบบเต็มที่ไปเลยนะฮะหนึ่งวันนะครับนะส่วนวันสุดท้ายนะครับนะเราก็จะเดินทางไปที่สนามบินนะครับบินตรงจากปารีสเข้าสู่กรุงเทพแค่ สิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นเองและที่สำคัญนะครับฝรั่งเศสเรายังสามารถทำภาษีคืนได้อีกประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ยอดซื้อของท่านอาหารพิเศษที่ท่านจะได้ทานนะครับก็อย่างเช่นฟองดูของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งมีชื่อเสียงมากที่สุดนะครับสองก็จะมีขาหมูเยอรมันพร้อมไส้กรอกในป่าดำให้ทุกท่านได้ทานเค้ก Black Forest แบบอร่อยๆนะครับรวมถึงนะหอย escargot ของฝรั่งเศสหรือว่าสเต็กอกเป็ดซอสส้มอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเรียกได้ว่าอาหารแบบจัดเต็มอาหารจีนอาหารไทยมีให้ครบเลยนะครับและที่สำคัญครับราคาพิเศษมากๆนะครับเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะฮะเที่ยว สิบ วัน เจ็ด คืนบินตรงกับการบินไทยนะครับท่านไหนสนใจเดินทางกับเรานะฮะโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า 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 เจ็ด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วไปเที่ยวด้วยกันนะครับขอบคุณครับ